รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ยินดีต้อนรับ ดูสิดูสิกี่โมงกี่ยามแล้วมันยังไม่มาเลยเนี่ยไม่น่าจ้างมันเปลืองเงินเปลืองทองจริงเลยนะฟางเนี่ย ดูสิจะต้องมาเปิดร้านเองมันมีอย่างที่ไหนเนี่ยฮะ เจ้าของร้านต้องมาเปิดร้านจัดร้านเองดูนี่ลูกจ้างรู้จักมาคอยดูนะถ้ามันมานะจัดการให้นะพอพูดถึงก็มาเลยมาแล้วเหรอนะข้าวฟ่างจะบอกโอ๊ย
เอ้ ย
โอ๊ยขอโทษค่ะสวัสดียินดีต้อนรับค่ะคุณพี่ค่ะ
สวัสดีค่ะเจ
จะมาทำเสริมสวยวันนี้ใช่ไหมคะไปเชิญเชิญนั่งก่อนค่ะคุณพี่
๊ ฮะ แหม อุ้ยบ่นอะไรเนี่ยก็หมีกินผึ้ง
เฮ้ยบ่นให้ลูกน้องอะค่ะลูกจ้างคุณพี่นั่งก่อนอุ้ยไม่เคยเห็นคุณพี่เลยอะ
อ้าวนี่ไงจำไม่ได้เหรอ
ใครคะ
เอไง
ตายแล้วเอสุภชัย
เอเลี่ยน
เว้ย น้อง
<laughs>
ช่างเล่นนะคุณพี่
เมามอยอะเนาะ
โอเคค่ะ หนูโทษทีค่ะหนูบ่นให้ลูกจ้างหนู
อื ม เอาแล้วเด็กในร้านมีเลยเหรอ
มีคนนึงละค่ะเพิ่งรับมาจริงๆอะเหตุผลที่รับมาเพราะมันหน้าตาขี้เหร่กว่าหนูแล้วค่ะ
เหรอ
หนูเลยรับมาประดับบารมี
แหม <laughs>
จริงๆนะเนี่ยจนป่านนี้มันยังไม่รู้จักมาเปิดร้านเลย
ดูสิ
ตอนมันมานะหนูบอกแล้วว่าให้มาเปิดร้านตอนตีห้าครึ่ง
โอ้เปิดเช้าไปปะคะ
อุ้ยลูกค้ามาเช้าค่ะคุณพี่ไงคะมาแต่เช้าแล้วดูสิเนี่ยนะไอเราก็ให้เงินเดือนสักเยอะแยะนะตั้งสองพันห้า
โอ้ <laughs> เดือนละสองพันห้า
โอ้ค่ะ
หรอ
ให้เยอะมากเลยนะกินอยู่กับหนูนะหนูก็ไม่เคยเรียกร้องค่าอะไรมันเลยนะแค่เก็บแบบว่าเออสามพันห้าต่อเดือนเองรวมค่าน้ำค่าไฟ
ดีจัง หรอ
ข้างบน
เออ
อะ
สวัสดีค่ะเจ๊
เออ ไงล่ะทำไมมันเพิ่งมาฮะ
คือหนูไม่ค่อยสบายค่ะเจ๊
แหมสำออย แอปตลอดแอปตลอดแกล้งทำเป็นไม่สบงไม่สบายทาแป้งขาวให้ดูหน้าซีดดูสิเจ๊ โอ๊ยตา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 ย อ่ะมาแล้วก็ดีเลยลูกค้าเข้าร้านแล้วดูแลคุณพี่เขาเลยนะมา ไม่ต้องมาสำองสำออยป่วยอะไรนักหนา
คุณพี่สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีฮะ
อืมคุณคุณพี่จะทำอะไรดีคะ
อ๋อทำสปาเท้านะฮะ
ได้ค่ะ
เจ๊เดี๋ยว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 อุ้ยตายแล้วเธอฉันทำสปาเท้านะไม่ใช่สปาหน้า นี่เธอไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย เธอไหวหรือเปล่า เฮ้ยดูเบลอๆนะ อืมนี่ฉันว่าเธอเธอไปพักผ่อนก่อนดีไหมเนี่ย กูทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะถ้ามาทำอย่างนี้ฉันก็เสียหายหมดเลยเซ่
อืมหนูขอโทษค่ะพอดี
ตายแล้ว
นี่เจ๊
หนู
ตายแล้ว ลุกสิลุกสิหนีไปสิอะไร
เจ๊นี่อะไรเนี่ย
ขอโทษค่ะคุณพี่ขาเกิดอะไรขึ้นคะ
อู้ตายแล้วอารมณ์เสีย
อะไรอ่ะ
อุ้ยฉันเปลี่ยนร้านดีกว่า
โอ้ใจเย็นใจเย็นคุณพี่ขาใจเย็นเย็นดิน้องมันยังใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเคลียร์ให้นะคะไปเลยจะไปไหนก็ไปถ้าป่วยก็ไปดูแลหลังบ้านไปเลยไปพักผ่อนแล้วมันหายไป
อืม
ทำเสียลูกค้าหมดได้จากเงินเดือนแกคอยดู
อุ้ยแย่มากเลยอย่าดูสิ
ใจเย็นกับคุณพี่ค่ะเนี่ยมันมือใหม่มันไม่เคยทำงานกับหนู
ทำสปาเท้า
โอ้ยก็จริงอ่ะดูสิมันคิดได้ยังไงเนี่ยมันดูแลคุณพี่ไม่เคยดีเลย
อู้ไม่ได้ดูเลย อืม
บ้าบออย่างนี้ไม่อยากจะจ้าง
แย่เฮ้ย
อะไรคะคุณพี่คะ
มันครีมทาเท้าไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงก็ยังไงทาเท้า
โอ้จะทำสปาเท้าอย่าเจ๊
เอา เอาเอานี่นะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยขอโทษค่ะ
ตายละ
สปาเท้า
อารมณ์เสีย
ใจเย็นคุณพี่ค่ะเอางี้ใจเย็นๆร่มๆนั่งตากแอร์ไปก่อนนะคะ
โอ้
เดี๋ยวดิฉันไปเอาน้ำอุ่นๆมาให้แช่เท้าจะได้ผ่อนคลายโอเค
อืม โอเค
รอตรงนี้นะคะไม่เป็นไรเนาะน้องดูแลดีตลอดค่ะแป๊บนึงค่ะ
เร็วๆนะ อืม
สวัสดีครับเจ๊
อ้าวสวัสดีค่ะ อ้าว นี่เฮียเป็น
ผมเป็นสามีของ น้องแป้งที่นี่แหละ
อ๋อเฮียเจ้าของร้านนี่เองนะอันนี้ไปไหนมาคะเนี่ย
ครับ อ๋อครับผมไปวัดมาครับ
ไปวัดไม่เห็นมีปิ่นตรงปิ่นโตเลยเนี่ยฮะ
โอ้พูดว่าไปวัดเจ๊เอก็ไม่เชื่อผมผมไปวัดจริงๆนี่ไงครับหลักฐาน
ว้ายอุ้ยเออวัดจริงๆด้วยเนาะ
เออจริงสิครับ
อืมดูสิ
เออแล้วเจ๊จะวัดนั่นมันอะไรครับ
อ่ะวัดเหรอ
วัดว่ายาวเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่
อ๋อวัดไปตัดเสื้อเหรอคะ
ตัดไม้ทำโลง
เฮ้ยยังไม่ตายเฮีย
นั่นแหละตอนนี้ยังไม่ตายเลยเดี๋ยววันเจ๊ก็ตาย
เฮ้ยยังไม่ตาย
ผมพูดเล่นครับ
ที่เป็นคนขี้เล่นนะ
ครับ
แหม
เออ
จริงเลยเชียร์
อืม
อู้ร้านก็สวยนะ
ร้านดีครับมีสปา มีอะไรหลายอย่างครับ
อืมดีมากเลยอ่ะโอ้ดีมากเลย
ครับครับไม่ว่าจะเป็นสปาหน้าสปาเล็บสปาเท้ามีหมด
เออ
โอ
นะครับ
้
สวัสดีค่ะเฮีย
อ้าวพ่อฟัง
อืมพอดีหนูมีเรื่องจะปรึกษาเฮียค่ะแต่หนูขอเป็นความลับของเราสองคนนะคะ
หน้าตาเหมือนไม่สบายเลยถ้าอยากเป็นความลับก็มากระดุม
กระซิบค่ะ
เออ จริงเหรอ
ยังยังค่ะโอ้ยแค่หน้าเฮียหนูก็ตกใจแย่แล้วค่ะ
ไหนอีกทีดิ อืม เออ ถ้าเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ย สรุปว่า
ว่า
เฮียจะสรุปให้เลยว่า ข้าวฟ่าง ต้องไปเอาออกนะ
อุ้ย เอาออกเลยเหรอคะเฮียแต่หนูกลัว
ใจเย็น ถ้าเรื่องนี้มันรู้ถึงคนอื่นแล้วมันมันเป็นเรื่องไม่ดีอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาออกเฮียโทรศัพท์แป๊บ
ค่ะ
ฮัลโหล เออ เออ มาได้เลยเออเออเดี๋ยวทำแท้งกันนะ เออ
อุ้ย
ไปไปไป
หนูกลัวค่ะเฮีย
ไม่ต้องกลัวนะยังไงก็ต้องเอาออก
เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นเอาเข้าแทนได้ไหมอะคะ
เฮ้ย
โอ้ยว่าไงคะคุณพี่คะรอนานไหมคะน้ำอุ่นๆมาแล้วค่ะให้คุณพี่ล้างเท้านี่อันนี้ไงถอดรองเท้านะคะแช่ไปก่อนเลยเดี๋ยวค่อยทำสปากันโอเคป่ะ
จะอ่ะ อื ม ค่ะ <laughs>
อุ้ยแต่ อย่าหาว่างอนงนงี้เลยนะคุณพี่คะขออนุญาตถามคุณพี่นิดนึง
ค่ะ เรื่องอะไรฮะ
คุณพี่เป็นใช่ไหมคะ
อ๋อพี่ไม่ได้เป็นหรอกฮะ
เอ้าแล้วใครเป็นอ่ะ
ผัวพี่เป็นค่ะ
<laughs> เมามอยโอ้ยฉันพูดเล่นเนี่ยพูดถึงผัวแล้วก็แบบมา
จ้าแหม
เฮ้ยดีใจอย่างหนึ่งค่ะคนอื่นข้างบ้านก็มีปัญหาเรื่องผัวมีน้องมีน้อย
เรื่องอะไรฮะ อืม
หนูเนี่ยบอกได้เลยว่าสบายใจ ผัวหนูเนี่ยไม่เคยมีปัญหาวันๆเนี่ยคิดแต่เรื่องทำบุญเนี่ยดูสิคะวันเนี้ยขนาดวันหยุดแท้ๆยังไปทำบุญแต่เช้าแล้วจนป่านนี้ยังไม่กลับมาบ้านเลยไปวัดตลอด <laughs> จริงค่ะดูสิทำบุญมากๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหล่อพระหล่อทุกอย่างเลยสร้างโบสถ์
เหรอคะ อืม อืม
เห็นหน้าก็เหมือนเห็ดหูหนูอย่างนั้นแต่คิดดีนะคะ <laughs> สบายใจมีผัวดีๆไม่เป็นแปลกชาติ
อื ม
<laughs>
<laughs> มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ค่ะดีสิคะเนี่ยอยู่ด้วยกันมา ยี่สิบ กว่าปียังไม่มีปัญหาเลยค่ะ
อืม
ไม่ทำให้เรากลุ้มใจ
จริงหรือเปล่า
เข้าวัดทำบุญ
แหมจริงๆแล้วนะเนี่ยอืม
ค่ะ ทำ
อืม
ทำไมคะพี่
อืม
เหมือนคุณพี่มีเรื่องอยากจะพูด
แบบคือแบบคันปากอะค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยอืมมันก็ไม่ใช่เรื่องของเจ๊อะเนาะแต่ว่า
อ้าว
อืม โอ้ยอย่าบอกเลยดีกว่าเออหรือจะบอกดีเอ๊ะ
อะไร
อืม อืมอย่าเล่าเลยดีกว่าค่ะ
เอองั้นหนูก็ไม่อยากฟังอ่ะคุณพี่
จะโอ้ยฟังเถอะค่ะ
สรุปอยากเล่าใช่ไหมล่ะ
คือจริงๆแล้ว เจ๊อะเป็นคนที่แบบไม่ได้สอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้านนะคะแต่ว่าเผอิญแบบแอบไปได้ยินนะคะ
อืม ได้ได้ยินอะไรคะ
เรื่องผัวเจ๊ไง
หัวหนูเนี่ยเหรอคะ
ธรรมะธรรมโม
ก็ถูกไหมคะ
แต่เมื่อกี้
ทำไม
ฉันน่ะแอบได้ยินน่ะคุยกับลูกน้องเจ๊ นางเขาฟ้างนะ
ไอ้นางเขาฟัง
แอบคุยกันจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊ก ฉันได้ยินด้วยนะ
คุยกันเรื่องอะไรคะ
ว่าทำทงทำแท้ง
แท้ง
จะเอาออกหรือจะเอาเข้าเอาไว้หรือไม่เอาไว้
จริงหรือเปล่าคะเนี่ยคุณพี่
จริงๆแล้วเป็นคนแบบไม่ได้อยากยุ่งเรื่องชาวบ้านเลยนะ
โอ๊ยไม่ไหวแล้วคุณน้องจะเป็นลม
โอ้ก็ดีอะกำลังร้อนเลยค่ะ
โอ๊ย ไม่ไหวแล้วหนูรับไม่ได้
โอ้จริงๆนะผู้ชายอย่างเงี้ยมันเลว
ลองดูได้ยังไงแค่ยี่สิบกว่าปี
น่าเกลียดนี่ถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยเป็นเจ๊นะได้ผัวแบบนี้นะฉันเลิกไปนานแล้วยะ
ได้ดูมานะ คอยดูนะมาดูจะจัดการมัน
เจ็บเป็นของธรรมดา
มันแสบด้วยค่ะเฮีย
ธรรมชาติ รักษาตัวดี
จัดการมันค่ะคุณพี่ นี่เฮีย เฮียทำอย่างนี้ได้ยังไง เฮีย ฉันอุตส่าห์หลงไว้ใจว่าเฮียเป็นคนธรรมะธรรมโมเป็นคนอยู่ในศีลกินในธรรม ถ้าเฮียจะแอบมีเล็กมีน้อยกับมันฉันไม่ว่าเลยแต่นี่เฮียคิดได้ยังไงคิดจะไปทำแท้งได้ยังไงมันบาปนะเด็กทั้งคนเลือดเนื้อเชื้อไขของเฮียนะ
เด็กอะไรเด็กอะไรที่ไหน
ทำเป็นไม่รู้เด็ก เฮียก็รู้อยู่แก่ใจก็ที่เฮียจะทำแท้งไง
ที่โทรศัพท์ของฉันก็มาตามช่างมาซ่อมแทงน้ำไง
แทงน้ำ
แทงน้ำมันรั่ว
ไม่ได้แทงแล้วเราแล้วแล้วที่เฮียบอกว่าจะพานะเขาบ้างมันไปเอาออกอะไม่เอาออกอะเอาออกอะไม่ใช่เด็กในท้องเหรอ
ไม่ใช่เอาออกนี่หมายความว่าไปเอาริดสีดวงออก
เออ
ไปหาหมอสวายแผลดวงมา
จริงป่ะล่ะเขาฟัง
จริงค่ะเจ๊พอดีหนูเห็นเฮียเขาเคยขึ้นที่ดั้งจมูกอะค่ะริดสีดวงอะค่ะ
ริดสีดวงกล้าขึ้นดั้งจมูก ไม่ใช่ อันนั้นหูด
นั่นแหละค่ะหนูก็เลยปรึกษาเฮียเขาอะค่ะเจ๊นี่เดินมาก็เดินไม่ค่อยจะไหวแล้วค่ะ
จริงป่ะ
จริงสิคะเจ๊
ไหนมานี่สิ
เนี่ย
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันสะเทือน
มันสะเทือนใช่ค่ะ
นี่นี่นี่ ฉันถามหน่อยเถอะทำไมเป็นคนหูเบาแบบนี้ เข้าใจผิดกันไปหมด เรื่องทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย ไปเอามาจากไหนใครบอก
ก็ก็ก็ คนที่บอกก็คือ ไม่ต้องมาเฮ่อเลย พี่เอ ไปเอาเรื่องนี้มาได้ยังไงฮะ
ไม่นะ
เอาหัวหนูพาเด็กไปทำแท้งได้ยังไงเรื่องไม่ดีแบบนี้พูดได้ยังไงฮะ
เออก็เออก็ได้ยินจริงๆเนี่ยฮะโอ้โหก็ก็ต้องขอโทษด้วยนะ
นี่ไอ้เรื่องริดสีดวงมันเท่าไหร่หรอกเมื่อไหร่ก็รักษาหายแต่นิสัยนี่สินะพยายามกันหน่อยอยู่ให้ส่วนรวมมีความสุขเนี่ยก็อย่าเอาเรื่องของชาวบ้านเนี่ยไปเล่าไปบอกไปทำให้คนอื่นเขาวุ่นวาย เข้าใจไหม
ขอโทษอีกสักครั้งนะ ฮะ
เออ
ใส่
เออต่อไปนี้หนูจะไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านแล้วค่ะ
ดีมาก
เออถ้างั้นเออเสียเวลามามากแล้วเออหนูขอตัวนะฮะ
จะไปไหน
เออจะไปแอบฟังบ้านข้างๆพูดว่าอะไรค่ะ
ฮะ
เฮ้ย
คนเราเนี่ยปรับปรุงอะไรก็ปรับปรุงได้นิสัยคนเราเนี่ยสำคัญมากชีวิตจะดำเนินไปในสิ่งที่ดีและไม่มีอุปสรรคก็ต้องคนเราต้องช่วยเหลือกันอยู่กันคนหมู่มากต้องหมั่นถ้อยทีถ้อยอาศัยแนะนำในสิ่งที่ดีที่งาม
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นแล้ว
ฉะนั้นแล้ว
เออฉะนั้นแล้วคนเราเนี่ยต้องใจเย็นๆนะ
ค่ะ
มันจะต้องสมานฉันท์กัน
ค่ะ
เออ
สาธิต
สาธุ
สาธิตไปทำไมเนี่ยไม่ใช่สาธิต
สาธุ
อ๋อสาธุอ๋อ
ทองจันทร์เออไปทำทำทำกันนะเออ